เจอใครบ้างปะ
โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่างฤทธิ์นะครับก็
ไกลที่ไหนบ้าง
วันนี้จะมารีวิวตัวงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นMacBook Pro นะครับผม เป็นโมเดล A1708 นะครับ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนตรงนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเป็นตัวที่ไม่มี Touch Bar นะครับผมตัว USB-C ตัวแรกเนาะ
ก่อนลูกค้าน่าจะไม่โอเคว่าไม่ต้อง
ก็
เอาแล้ว ปิดร้านใช่ไหม
ตอนนี้ลูกค้ามาซ่อมในอาการที่เป็นแพ backlight นะครับเป็นคืออาการจะเปิดได้แค่ 45 องศานะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นไงอ่ะทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งมันมีลูกค้าเท่าไหร่ มันจะโดนด่าป่าวะ
ถ้ามากกว่านั้นก็จอจะดับครับผม backlight จะไม่ทำงานครับ
ถ้าวันไหนที่ไม่มีงาน
ก็ตัวนี้ แพ backlight หักอยู่ครับผมทำให้ตัว
เออถ้าวันไหนไม่มีงานแล้วมีของเองออกก่อนครึ่งชั่วโมงก็ได้มั้ง
หน้าจอเนี่ย ไฟด้านหลังไม่ออกทำให้
ออก ทุ่มครึ่งแล้วก็ไปเทอร์มินอล
จอมืดครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการซ่อมแพ backlight เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
เออจะได้แบบรับส่งของได้เข้าไปเอาที่เทอร์มินอลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหาเกี่ยวกับ iMac MacBook อะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทางแฟนเพจ
เอองั้นเอาแผนนี้ก็ได้จะได้ประหยัดค่าขนส่ง
Facebook แล้วก็ LINE @Official นะครับ
แล้วเองวิ่งผ่านอโศกมาปะเนี่ย
จะมีทีมงานคอยตอบอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ Smile IT Service มีทั้งหมด 8 สาขานะครับ ก็ยังไงใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผม
แม่เดี๋ยวฮัทให้เดี๋ยวฮัทโอนเงินค่าเข้า
ก็สำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวได้เหรอ